ซื้อยาดมยาดมยาหอม พระเรามันไม่แน่ บางทีก็มืดหน้าตาลายเวียนหัว
ของ FC
นี่ยาดมด้วยแล้วก็ยาลม
ก็ได้มาทำนี่
ยาลม
ก็รวม
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องยา
ชาวบ้าน
แก้ท้องเสีย
แต่ตอนนี้
เพราะพระเราในส่วนใหญ่มักจะเกิดอาการอาหารเป็นพิษบ่อย
มาเด้อจ้ะมาเอาบุญ
ยาแก้ปวดท้องนี่ยาแก้ปวดท้องจากอาการโรค ถ่ายท้อง ยาธาตุ แล้วก็รวมไปถึง ยาอะไรเนี่ยที่พูดถึงยาแก้ปวดหัวตัวร้อนไปแล้ว พระยาแก้ไอ พระเรามักจะไอคอกไอแคกกระดอกกระแดกอยู่บ่อยๆกระแอมกระอายาแก้ไอมีหลากหลายชนิด เป็นยาน้ำนะเยอะแล้ว นะหรือจะมีเอาไปสักแพ็คหนึ่ง ที่จะเป็นประโยชน์พระท่านต้องซักสบงซักจีวรซื้อแฟบไปถวายท่านสักกล่องสองกล่อง นี่ก็เป็นประโยชน์ ซื้อ อะไรล่ะพวกน้ำยาล้างถ้วยล้างชามเพื่อท่านจะไปล้างบาตร เพราะบาตรท่านก็ต้องใช้อยู่เป็นประจำ ไอ้นี่สิ่งจำเป็นแก่พระ เนี่ยซื้อไปไม่เป็นอะไรได้บุญ เนี่ยของง่ายๆแค่นี้โยมมันไม่ต้องไปซื้อกระป๋องกระแป๋งอะไรมันวุ่นวายแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ ดีไม่ดีของไม่มีคุณภาพหมดอายุหรือไม่มีของมีแต่กล่องเปล่าๆฉะนั้นต่อไปนี้เทศกาลงานบุญ ถ้าโยมตั้งใจจะถวายของให้พระเอาไปใช้ได้ประโยชน์เนี่ย ซื้อกันเลยโยมซื้อของใหม่ๆ ร่มก็มีขายอัน100 กว่าบาท ยี่ห้อดีๆเผื่อไว้กันฝน อะไรต่างๆสิ่งที่อาตมาว่ามานี้เราไปซื้อของใหม่ๆดีๆมีประโยชน์ไปเลยโยมเอ้ย ต้องขออภัยร้านค้าร้านขายด้วยเด้อ ท่านไม่ได้ผิดอะไรเราเอากระป๋องกระแป๋งมาขายเนี่ย แต่บางทีเนี่ยของมันไม่ได้คุณภาพ แต่ถ้าหากว่า เจ้าของร้านค้าร้านขาย รับผิดชอบไม่โกง ญาติโยมไม่โกงพระ
ตอนนี้พระก็ยังไม่มาเด้อจ้าเดี๋ยวรอดูที่ตอนพระมานะจ้า
นะ ซื้อมาเองจัดเอง รับประกันได้เลย
ตอนนี้เปิดไหมน่ะเปิดนั่นน่ะตอนนี้เขาก็กำลังรวมถวายกับพระอาจารย์อยู่เด้อจ้ะที่เขาเอามารวมนะจ้ะ
เพื่อไปทำไว้ในศาลาได้อานิสงส์เยอะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็ขอต่อเติมด้วยเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษา
F ได้จ้า FC ก็ มาเอาบุญด้วยเด้อจ้ะเด้อนี่ตอนที่พระอาจารย์กำลังให้พรเนี่ยสาธุ
ถวายเทียนพรรษา แล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝน
สาธุ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
ซึ่งญาติโยมทั้งหลายใน
ใช่ใช่
รวยรวยรวย
ช่วงฤดูเข้าพรรษาพูดกันแบบภาษาชาวบ้าน
ไม่อยาก
สุขภาพแข็งแรง
ก็คือผ้าขาวม้านี่แหละ
เนี่ยเอาอย่าง
หรือผ้าผักปากน้ำ
มีความสุขไม่มีความทุกข์สองอย่างพอ
เพราะในช่วงเข้าพรรษาเป็นช่วงฤดูฝนนี่
ถ้ามีความสุขแล้วไม่ต้อง เอา
นี่จ้าหลวงพ่อก็เริ่มมาแล้วเด้อจ้า จ้าตอนนี้พระคุณเจ้าก็เริ่มมาแล้วเด้อจ้าเริ่มมาเรื่อยๆก็จะมนต์
อุโบสถที่ 3 นะครับ ทางวัด
หลวงพ่อฉันกาแฟ
ในอำเภอนะครับ
เอ็มร้อยก่อนนะจ้า
ที่ 3
นี่จ้ะ
รวมแล้วก็ 5อุโบสถด้วยกันนะครับใน
นี่ก็จะมีเอ็มร้อยเย็นๆเนี่ยนะจ้า
ที่มา ครบในใจพระสงฆ์ของการอยู่จำพรรษา ของพระสงฆ์นะครับ
พระสงฆ์ก็ค่อยเดินมาเรื่อยๆแล้วเนาะจ้า
นี่ก็ถือว่าทางอำเภอเราหรือบ้านเราก็มี นะครับ พระก็พระสงฆ์นั้นก็มี หลายร้อยนะครับปกติแล้วก็ตกอุโบสถก็ประมาณ800เกือบ300 300 รูป 300 องค์ นี่ก็ ถือว่า ก็มากพอสมควรนะครับอำเภอหนองบ้านเรา9 ตำบล 104 หมู่บ้าน
มุมนี้ก็เป็นกาแฟนะจ๊ะ
ก็มีวัด
พ่อฉันไหนไม่
ที่ถูกต้อง
ฉันเอ็มร้อยท่านก็ฉันกาแฟนะจ๊ะ
ตาม หลักของเถรสมาคม นะครับของ อำเภอเราก็มีหลายวัด แล้วก็ วัดที่เป็นยังไม่มี ยังไม่ได้ เป็นวัดที่ ถูกต้องนั้นก็มีอยู่หลายวัดก็เหมือนกันที่พระสงฆ์ ว่าเป็น นะครับก็หลายหลายวัด นี้ก็ ถือว่า เรา รวมบทอยู่ในการเข้า5 พรรษา แล้วก็ จะบวชเรียนนะครับบวชเรียนกันครับเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับอันนี้ก็
จ้าพระคุณเจ้าก็เริ่ม ทยอยมาทยอยมาแล้วจ้า
การบวชเรียนนั้น สุดแท้แต่ พระคุณเจ้า ที่นั้นจะที่จะปฏิบัติ ตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ก็ถึงจะมีบารมีได้เป็นพระครูได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับได้เป็นพระมหา ได้เป็นพระบรรพชา
จ้า
อันนี้ก็
FC คนไหนอยู่ใกล้มาร่วมทำบุญเรียนเด้อจ้า
ตามที่ จิตใจนะครับ ที่จะ ระลึกนึกถึงคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตั้งใจปฏิบัติตาม ผู้เด็กท่านสส ท่านสจ นะครับ อันนี้ก็
แต่หลวงพ่อก็ทยอยมาแล้วเด้อจ้าเนี่ย
ตอนนี้ก็ท่านสสนะครับสปื้น นะครับก็ รับโครงการตรงนี้
มาเด้อจ้า FC คนไหนอยู่ใกล้มาร่วมทำบุญกับน้องแนนเด้อจ้า
ร่วมกับท่านสจ นะครับสมบัติศรีจันทรัตน์ ก็ได้ เป็นนะครับ งบประมา วันนี้ มาทำรายการที่จะเป็นโซลาร์เซลล์ ในการดึงน้ำเข้าไปยังสระหนองปลือตอนนี้สระหนองปลือก็มีขุดลอกใหม่
หลวงพ่อก็ ฉันกาแฟ
ประมาณ60ไร่
ฉันเอ็มร้อยรอเวลานะจ๊ะ
นะครับ ดังนั้นก็
ยังมาไม่ครบจ้ะ
จะได้ เก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับในช่วงเวลาน้ำมา
จ้า มาทำบุญกันน้องแนนนะจ้า
นี่ขังมากๆเป็นยังไงมีอุปัชฌาย์แล้ว ได้บวชแล้วเรียบร้อย พอมาถึงก็เห็นการพัฒนาวัด ได้ดีมาก เริ่มพัฒนาวัด เริ่มพัฒนาวัดให้เป็นสัดส่วน
น้ำเย็นอยู่ฝั่งนี้จ้ะ
เขตเทวา
น้ำเย็นในถังจ้ะ
เทวา
น้ำเย็นมีจ้ะแล้วเครื่องดื่มใน เย็นมีในถังเย็นๆจ้ะนะหลวงพ่อน้ำเย็นๆในถัง
และ
ไหนแซ่บรู้เลยจ้ะ อันนั้นอยู่ในนั้นน่ะเย็นดีจ้ะแซ่บ
มีคนแล้วมาเป็น หลวงตา
หลวงพ่อใส่ยามไปเลยจ้ะ ในถังก็มีน้ำเย็นจ้ะหลวงพ่อ น้ำเย็นในถังเย็น อยากไปเย็นๆในลุงน้ำในถังก็มี
ขึ้นมานะครับ แล้วก็ สร้างความสามัคคีกัน สร้างความสามัคคีสร้าง คุณธรรม ให้เกิดขึ้น แก่หมู่คณะ
น้ำเย็นในถังจ้ะ น้ำเย็นในถังจ้ะหลวงพ่อน้ำเย็นในถังหยิบได้จ้ะ เครื่องดื่ม จ้ะในถังก็มีเครื่องดื่มเย็นๆจ้ะ ในถังเย็นๆจ้ะหลวงพ่อหยิบในถังได้จ้ะ
ไหล
หยิบไปก่อนก็ได้จ้ะใส่ย่ามไปก่อน น้ำเย็นในถังมีจ้ะหลวงพ่อ
นี่เดี๋ยวจะเป็น ที่ว่าแมรี่ ร่วมบริจาค ทำบุญซื้อดินมาถมแล้วจ้ะ ที่ว่าโลละ300นะจ้ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะ พอดี เวลาฝนตก น้ำมันท่วม ในนี่เนาะจ้ะก็เลย ซื้อ เอาดินมาลงมาถมเพิ่มแล้วจ้ะ เป็นกุฏิของพระนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวน้องแนนจะพาไป ฟังพระสวดนะจ๊ะ จ้ะเป็นกุฏิหลังเก่านะจ๊ะ ถมดินด้านในนี่เลยจ้ะ จ้ะจะเป็นแม่ขาวก็จะนั่งอยู่รอบๆโบสถ์ลำลุ่มไม้นะจ๊ะ ฟังสวดปาฏิโมกข์นะจ๊ะ
ภาวนางการันเทวพุทธานุสติยัญจะ
ใส่รองเท้า
นัตถิเมสรณัง
จ้า FC ไหนอยู่มา มนต์ก็ น้องแนนเด้อจ้า
สัตุสาสเน พุทธังเมวันตมาเนนะยังบุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสะเตชะสา
มาฟัง พระสวดปาฏิโมกข์เด้อจ้านี่ พระ200รูปนะจ๊ะ
วันนิตาเต สอัมเม หิ สาคาเร หิจะปุ จิตา เอเตสังอานุภาเว นะ สัมมาโส ทิภวันตุโน เอเจ วะมา ตัง พระ
พอดี
มันยังมือแข็งอยู่เลย
ตอนพระสวดนี่เขาไม่ให้ญาติโยมขึ้นไปเลยจ้าเลยน้องแนนก็ได้ถ่ายให้ดูไกลๆนี่แหละจ้ะ
โกอุโปสโถอจินตันโตปัญจอุโปสถาเอกาจัตวารณาอวัติฐาอิติเอวังสัพเพหิอาจัสมันเตหิอุสถานังทาเรตพัง ภิกขุคณนานามาอิมัสมิงอุโปสถเคอุโปสถขายะสมิปฏิตาภิกขุเอกกาปิภิกขุนังคณนาอิมัสมิงปนะอุโปสถเคภวติสุตรานิทวีภิกขุจตานิสมิปฏิตานิโหติอิติเอวังสัพเพหิอาจัสมันเตหิภิกขุคณนาปิทาเรตพาเอวังอาวุโส ภิกขุณีนโมวาโทปนาอิธานิตาสังนัตถิตยานัตถิอิติสการโนกาสนะปุพพติกานังกตกานิการโนกาสนะปุพพติกานังปกติยาปารินิสิตตาเอวตังนววิทังปุพพติกังปารินิสิตังโหตินิติเตจะปุพพติเกสะเอโสทิวโสจาเกตสีปันนะอรสีสังมิเทนะอัญญตโรยถาทะอุโปสโถปันนะอรโสยวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังอุโปสถารหากตาโรวะตตุวะอติเรกาปตกตาปารายิกาอนาปนาสังเกนะวะอนุกิตาเตจะหาตปาสังอวิกิหิตวาเอกสีมายังสิกาเตสัญจาวิกาลโภชนาทิวเสนวเสตภาคาปฏิโยเทนะวิจันติเตสัญจหตปาเสตปาสโตพหิการณวเสนวเจตโพโกติวัจนียปุคโลเจนัตถิเอวตังอโปสถกรรมังอิเมหิสเตหิลักขเนหิสังฆิตังปตกนังนามโหติสาตุงยุตรูปังอโปสถกรรมสะปตกรตังวิจิตวาอิธานิกริยมาโนอุโปสโถสังเคนะอนุมาเนตโพ เอวังอาวุโส พุทธกรณะปฏิกิจจามิสมุโตตวาอิมัสมิงอิมัสสะนิสินชาปิสังฆกาอินาสยาปาติโมกขังอุโทสิตุงอโทสนังกโรมิ
อันนั้นคือคนเดียวมาประตูเหรอ หัวหน้าเป็นประตูนี่
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
มวยลูกชิ้นแกยังสั่ง
อะระหะโตสัมมา
ทำกับข้าวไปวัดเลยเด้อพรุ่งนี้วันพระ
สัม พุทธัสสะสุนาตุเม ภันเตสังโฆ
เออวันนี้ก็ที่ได้มาทำบุญกันนี่วันนี้ ก็เขาพอดีเขาพักเที่ยงจ้ะแมรี่ก็เลยมากินข้าวกินอะไรแต่เขาเนี่ยจ้ะ โศกพระก็ยังไม่ออกจากโบสถ์ออกไอ้เนาะจ้ะแต่พอดีคนเข้าใจบุญเขาก็เลยทำกับข้าวมาเลี้ยงคนที่อยู่รอเลี้ยงพระนะจ้ะ ดินไอ้น้องแนนก็นำไปดูเลยเนาะจ้ะเนาะแมรี่ก็คลิปนี้แมรี่ก็จะขอปิดไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อขอให้ที่ FC ที่ได้ ทำบุญให้แมรี่ ให้ปัจจัยแมรี่มาทำบุญทำอะไรนะจ๊ะ แมรี่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อทางครอบครัวเลยจ้ะแล้วก็ FC ทุกคนถึงจะไม่ได้มีปัจจัยมารวมแมรี่ก็ขอ มอบบุญให้ทุกคนทุกคนเด้อจ้ะเด้อให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังเกิดมาชาติไหนก็ได้เจอได้ไอกันอีกเนาะจ้ะเนาะแมรี่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ให้แมรี่มาทำบุญด้วยกันจ้ะ ขอบคุณจ้า
สวัสดีจ้า